นี่ครับพี่น้องครับนี่บ้านผมเอื้นว่าหญ้าไข่เขียดครับพี่น้องครับนี่ ป๊าดแต่มันหลายคักแน่เนาะครับพี่น้องครับหลายจนเหลียวบ่เห็นต้นเขานะครับเนาะ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร มาพบพี่พบน้องเป็นประจำทุกมือคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่ในช่วงของแฮปปี้คลินิกนะครับ เฮากะสิมาเว้าจานะครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะครับที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้สอบถามกันมานะครับกับบางส่วนนะครับพี่น้องนะครับได้แจ้งมาว่า ไปเบิ่งพื้นที่ให้แน่นะครับว่าสิมีการแก้ไขปัญหาต่างๆจังไดนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คือกันครับนี่อยู่หน้าถ้ำบ้านมะคาตำบลมะคาอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่เนาะ สำหรับตอนนี้นะครับเพิ่นใส่เขานี่ครับนี่กขสี่เก้าครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งตอนนี้นะครับต้นเขาก็ได้ระดับเขาแล้วครับพี่น้องครับนี่เกิดดีปานยังนะครับแล้วก็แตกกอดีครับแต่ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ ปาดนี่ครับมีวัชพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้นะครับสร้างปัญหาให้กับเกษตรกรนะครับผู้ที่ทำการปลูกเขาอยู่นี่เนาะ เหลียวไปเขียวๆต้องพุ่นครับนั่นก็คือต้นเขาเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้องครับนี่ผลปรากฏว่าปุ้ยนี่ เออหญ้าเต็มไปเบิดเลยทีเดียวนะครับ จนมองบ่เห็นต้นเขาครับพี่น้องครับนี่เนาะ และนอกจากนั้นนะครับมีบางส่วนที่หนาหลายๆนะครับตอนนี้ล่มทับต้นเขาเบิดแล้วครับนี่เนาะ เอาเฮามาเบิ่งพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้กันนะครับมองที่มีเขาครับ เปรียบเทียบกันเนาะนี่ครับพี่น้องครับนี่มองที่มีเขานะครับบ่มีหญ้าเนาะ ต้นเขางามปานยังครับ แต่ว่าอยู่ข้างๆกันนะครับผลปรากฏว่านี่ครับนี่ เขาขึ้นบ่ได้นะครับเนื่องจากว่ามีหญ้าเต็มไปเบิดเลยนะครับสำหรับพื้นที่อยู่หมองนี้เนาะใกล้ๆกันนะครับ ก็เลยเปรียบเทียบให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันนะครับ เอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับของ หญ้าไข่เขียดสิเป็นจังใดนะครับแล้วก็มีวิธีการแก้ไขจังใดนะครับ ไปพบไปพ้อนะครับกับผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านการปลูกเขาและก็ทางด้านเคมีภัณฑ์ ของเราได้เลยครับผม เอาสวัสดีครับเฮียครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับผม
ครับผมวันนี้หญ้าไข่เขียดครับเฮียครับผม
ครับ ครับก็ในช่วงนี้นะครับก็ ช่วงแฮปปี้คลินิก
ครับ
นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของตระกูลกกเป็นหลัก
ครับ
นะตระกูลกกวันนี้มาก็คือไข่เขียด
ไข่เขียด
นะหญ้าไข่เขียดหรือว่ากกนะเป็นพืชตระกูลกก
อืมตระกูลกกเหรอเฮีย
นะใช่ครับเป็นตระกูลกกชนิดหนึ่ง
อืมครับ
ทางภาษาทางราชการเนี่ยเรียกว่าหนวดปลาดุก
โอ้หนวดปลาดุก
ครับอันนี้คือหนวดปลาดุกเลย
อ๋อ แต่บ้านผมเรียกหญ้าไข่เขียด
อ่าใช่ครับอ่า
เหมือนกันใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับอีสานบ้านเราเรียกว่าหญ้าไข่เขียดอ่าแต่ภาษาทางราชการเนี่ยเรียกว่าหนวดปลาดุกนะครั้บ
อ๋อ โอ มิน่าครับต้นมันคล้ายๆกับหนวดปลาดุกเนาะ
อ่าครับลักษณะตัวนี้อ่าไข่เขียดหรือว่าหนวดปลาดุกนี่จัดเป็นพืชวัชพืชตระกูลกกชนิดหนึ่ง
อืมครับ อ๋อตระกูลกก
ครับ ครับของที่มาของคำว่าไข่เขียดก็คือเป็นพืชที่เป็นตระกูลกกแล้วเราไปดูที่ดอกมันอ่ะ
ครับ อืม
เป็นดอกเล็กๆเหมือนไข่เขียดไข่กบนะฮะ
อ๋อใช่ใช่
อ่านี่เป็นที่มาจากทางอีสานเรียกว่าไข่เขียด
ครับอืม
ครับนี่ก็คือเป็นวัชพืชตระกูลกก
ครับ
นะตอนต้นเล็กๆนี่มันจะแบนๆ
อืมใช่ใช่ใช่
ฮะแบนๆแหลมๆนั่นแหละถ้าเป็นพวกตระกูลอ่าผือนาหัวขอดอ่าผือโม่พวกนี้ตระกูลอ่ากกสามเหลี่ยม
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
พวกนั้นจะเป็นเหลี่ยมๆต้นใหญ่ๆ
ครับ
แต่ถ้าเป็นหนวดปลาดุกหรือไข่เขียดนี่มันจะแบนๆ
โอ้ใช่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 ครับ
อ่าเป็นแบนๆเลยอันนี้เรียกว่าหนวดปลาดุกหรือว่าไข่เขียดเลย
อืมครับผมครับ
ครับครับ ในคลิปที่อาจารย์เอาให้ดูเหมือนเดิมเลยฮะสามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ เออ
จัดหนักเต็มๆนะไข่เขียดเต็มท้องนาเลยเต็ม
ครับมีแต่ลายหนักๆเฮีย
รายหนักๆเลยนะช่วงนี้ถือว่าเยอะจริงๆจากในในรูปที่อาจารย์ในคลิปที่อาจารย์ให้ดูนะฮะ
ครับ
ประเภทว่าเรียกว่าขี่ข้าวละมองไม่เห็นต้นข้าวเลย
ครับ ใช่ครับผม
มีแต่ไข่เขียดตัวนี้นะฮะล้มทับข้าวเร็วก่อนเพื่อนเลยถ้าขึ้นหนาๆแบบนี้
อืมครับ
ก่อนผือนาก่อนหัวขอดอีก
อืม
ตัวไข่เขียดนะถ้าขึ้นหนาเนี่ยล้มเลยครับล้มหนักเลยเสียหายข้าวเสียหายเยอะมาก
อืม
นะครับนี่ก็คือเป็นวัชพืชตระกูลกกนะหนวดปลาดุกหรือว่าไข่เขียด
ครับผม
ครับผมทีนี้มาดูว่าเราจะใช้ยาอะไรในการกำจัดตัวไข่เขียดหรือหนวดปลาดุกนะครับ
ครับผม
ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับตองดี้บวก
ตองดี้
นะครับบวกกับอวกาศอาวอนกาศ
โอ้ ตองดี้บวกกับอวันการ์ด
ครับยังเป็นตัวนี้อยู่นะครับในสองสามวันนี้เราอาจจะได้ยินชื่อตองดี้กับอวอนกาศบ่อยหน่อยครับ
ครับ เอารู้สึกว่าตองดี้นะครับจะสามารถกำจัดนะครับหญ้าได้หลายตัวเลยเฮียทบทวนหน่อย
อ่าใช่ครับตองดี้นี่เป็นอ่ายากำจัดวัชพืชตระกูลกกและใบกว้างหลายๆตัวเลยนะโดยเฉพาะในนากลุ่มนาหวานน้ำตม
อืม ครับผม
นะตองดี้จะดูแลได้เกือบหมดเลยนะครับมาวันนี้เดี๋ยวผมจะเจาะลงเจาะจงไปในเรื่องของไข่เขียดหรือว่าหนวดปลาดุกก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับอย่างอย่างที่บอกไปนะอ่าตองดี้เนี่ยเป็นยากำจัดวัชพืชตระกูลกกนะ
ครับ
ก็เริ่มจากวันนี้ไข่เขียดนะไข่เขียดนี่สามารถฆ่าได้ตั้งแต่หญ้าเล็กๆก็คือหลังจากหว่านได้แล้วประมาณสิบห้าวันซึ่งไข่เขียดจะขึ้นมาเนี่ยประมาณตั้งแต่ สิบวันแปดวันเนี่ยไข่เขียดจะขึ้นมาแล้ว
ครับ
หลังจากหว่านไปนะหว่านไปปุ๊บไข่เขียดขึ้นมาก่อนเลยแทงเล็กๆต้นแบนๆ
อืม
อันนั้นแหละคือไข่เขียดขึ้นมาอาจจะก่อนเพื่อนเลย
ครับ
ในตระกูลกกนะครับพอโตขึ้นมาปุ๊บสัก สิบห้าวันเนี่ยก็จะมาประมาณเซนหนึ่งละ
อืม
เราจะเริ่มเช็ดเพราะฉะนั้นการฆ่าหญ้าตระกูลกกหรือว่าหญ้าทุกชนิดนี่อยากให้ฆ่าตอนหญ้าไม่เกินหนึ่งเซนติเมตร
อื
ครับมันจะทำให้เกษตรกรนี่ประหยัด
มครับ ครับ
อย่างหนึ่งกล่องของตองดี้บวกอวันกาดเนี่ยถ้าฉีดหญ้าไม่เกินหนึ่งเซนเนี่ยได้พื้นที่ถึงห้าไร่
อืมครับ
ครับหนึ่งกล่องนี้ได้ถึงห้าไร่เลยนะฮะ
ครับ
ครับแต่ถ้าเราไป
ถ้าหญ้าเล็กๆเออ
หญ้าเล็กๆครับ ครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าข้าวจะมีผลกระทบนะเพราะว่าตองดี้เป็นยาชนิดดูดซึมที่ไม่มีผลกระทบกับข้าวใดๆทั้งสิ้นเลย
อืม
ครับฉีดได้ตั้งแต่ข้าวสิบวันก็ฉีดได้ไม่มีบัตรไม่มีงาน
อืมครับ
ครับอันนี้คือข้อดีของตองดี้บวกอวันกาด
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นในหญ้าเล็กๆเนี่ยเราควรจะฉีดเลยนะเพราะฉะนั้นอ่าเห็นไข่เขียดเล็กๆนี่เอาตองดี้กับอวันกาดมาฉีดได้เลย
ครับ
ครับผมโดยใช้ตองดี้นี่อ่าหนึ่งซอง
ครับ
นะถ้าหญ้าไม่เกินหนึ่งเซนนะหนึ่งซอง
อืม ครับ
ครับบวกกับอวันกาดหนึ่งฝา
หนึ่งต่อหนึ่งเลย
นะหนึ่งต่อหนึ่งเลยครับ
หนึ่งซองกับหนึ่งฝาครับผม
อ่าใช่ครับ ครับมันจะทำให้อ่าตัวยาเนี่ยจับไปที่ใบได้ดีขึ้นเร็วขึ้น
ครับ
แล้วก็เข้าไปสู่จุดเจริญได้ดีขึ้น
ครับผม
นะครับทำให้เกิดการตายเร็วขึ้นแต่ถ้าหญ้าโตขึ้นมาประมาณสักหนึ่งนิ้วนะฮะหนึ่งนิ้วชี้ขนาดนี้นะ
ครับ
เราก็ต้องเพิ่มอัตราตองดี้เป็นสองซอง
อืมครับ
อาวอนกาดก็ต้องสองฝา
ครับผม
นะครับก็คือยิ่งโตก็ยิ่งเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่แนะนำให้มาฉีดตอนข้าวไม่เกินหญ้าไม่เกินหนึ่งเซนจะดีที่สุดเลย
ครับ ครับ แล้วระดับเข่าล่ะ อย่างที่ในคลิปวิดีโอเนี่ยเฮียเท่าไหร่ดีครับผม
ครับ ถ้าอย่างในคลิปที่ทางอาจารย์เอามาให้ดูนะฮะในรุ่นนี้ต้องใช้ประมาณสี่ซอง
สี่ซอง
ครับตองดี้สี่ซอง
ครับ
ครับบวกกับอาวอนกาดสี่ฝา
สี่ฝา
ครับนะต้องใช้เต็มที่เพราะว่าถือว่าเป็นหญ้าออกดอกแล้วเป็นหญ้า
ครับ เป็นเป็นชุดยาเก็บ
ครับผมเป็นชุดยาเก็บ
ตรงบริเวณไหนที่มีหญ้าถึงฉีดใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับฉีดเฉพาะบริเวณที่มีหญ้าตรงไหนไม่มีหญ้าเราก็ไม่ต้องฉีดนะฉีดจี้ฉีดซ้ำฉีดย้ำได้เลย
อืม อืมครับผม อ๋อครับ
โดยที่ข้าวไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะครับไทยอีสานที่วันนำไปเลยเต็มที่เลยครับ
ครับผม ครับ
ครับแล้วก็การตายนะอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งเนื่องจากตองดี้บวกอวกาศเป็นยาดูดซึม
ครับ
นะครับการตายเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะถึงจะออกอาการยุบให้เห็นแล้วก็ดึงออกมาเลยจะเริ่มหลุดละ
อ๋อ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรใจเย็นๆนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าฉีดวันสองวันแล้วเหลืองแล้วก็เหี่ยวตายไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ครับ
ครับผม เป็นยาประเภทดูดซึมเนาะครับเฮียเนาะ
ครับผมเป็นชนิดดูดซึมนะครับตองดี้บวกอวันกาศ
ครับ
นะครับนี่คือสำหรับไข่เขียดหรือว่าหนวดปลาดุก
ครับ
นะครับนะครับเนี่ยในตองดี้มันจะมีอยู่สิบซองนะในนี้มีซองย่อยๆอยู่สิบซอง
ครับ
นะครับเราก็ใช้ตามขนาดแต่ถ้าอย่างในคลิปนี่ใช้ไปเลยสี่ซอง
ครับ
นะครับอวันกาศสี่ฝา
ครับผม
นะครับฉีดจี้ฉีดซ้ำได้โดยที่ข้าวไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ครับผม
เอาครับ สำหรับท่านใดอยากจะได้ตองดี้แล้วก็อวันการ์ดครับ ไปจัดการหนวดปลาดุกนะครับ หรือว่า หญ้าไข่เขียดทำไงครับเฮียครับผม
ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ทาง แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับ แล้วก็รวมพลคนทำนาทาง ไลน์ ไอ ดี แล้วก็ล่าสุดเป็น แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ทาง TikTok นะครับ ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงครับผมขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ ครับผม
ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับเข้ามาเว้าจากกันเกี่ยวกับเรื่องของ หญ้าไข่เขียดนะครับ หรือว่าหนวดปลาดุกนะครับ ที่ตอนนี้ที่หน้าของพี่น้องป้องปายนะครับหลายๆท่านนะครับ มีปัญหานะครับเกี่ยวกับวัชพืชตัวนี้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ สามารถประสานมาได้เด้อครับเด้อสำหรับวันนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเฮียอุดนะครับพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนล ขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม นี่ครับตองดี้แล้วก็อวันกาศสำหรับจัดการหนวดปลาดุกหรือว่าหญ้าไข่เขียดครับพี่น้องครับ